หมั่นไส้เว้ยในเมื่อช่วยอะไรไม่ได้ใช่ไหมก็วันนี้จะมาจัดเต็มครับผมวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคการบริจาคของที่จำเป็นและมันแบบจำเป็นจริงๆนะครับผมอย่างแรกนะฮะเป็นของที่มีปริมาณเล็กน้อยแต่แคลอรี่สูงนะครับประเภทขนมปังแบบห่อแบบนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็มาม่ามาม่านี่คือแบบใช้อย่างดีเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่
ครับผมแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบเบาๆอ่ะเบาๆแบบว่าอย่างเงี้ยแล้วแพ็คไว้นะครับผมอันนี้คือหนึ่งในสิ่งให้พลังงานนะครับแล้วก็จะเป็นแบบของใช้จำเป็นอ่ะอย่างเช่นแบบ พวกแพมเพิร์สพวกแบบผ้าอนามัยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีขาดแคลนเหมือนกันนะครับผมนี่อย่างนี้เลยเอาตอนเนี้ยมีปีกไม่มีปีกเอาหมด ตอนนี้นะแล้วแต่คุณจะหาได้เลยครับผมเนี่ย อ่ะของใช้แบบนี้นะครับผมจำเป็นจริงๆครับผมเนี่ยฮะยายาแนะนำเป็นยาอะไรบ้างครับพี่พาราก่อนเลย
ยาแก้พาราแก้ไข้ก่อนเลยใช่ครับ
มีตากฝนตากอะไรเนาะ แก้ไข้ครับผมแล้วก็พวกแบบยาฆ่าเชื้อเบตาดีนอ่าแอลกอฮอล์อ่าสำลี
ช่วงนี้เนี่ยหิวกันมาก
อ่าอันนี้คือมีมีคนแนะนำที่สุดจะเป็นอันนี้หรือเป็นสนิกเกอร์ก็ได้ครับรวมถึงสิ่งที่มีคนแบบ recommend มาที่สุดนะครับแบบว่าจำเป็นที่สุดคือเขาเรียกมาม่าร้อนใช่ไหมครับพี่มาม่าที่มันเป็นถ้วยแล้วมีสารเคมีเป็นแพ็คอยู่เราสามารถใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะร้อนขึ้นมาเลยอันนี้คือแนะนำว่าให้บริจาคนะครับผมจะบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์บริจาคครับถ้าใครอยู่ย่านอยู่ย่านนี้นะครับย่านนาเกลือพัทยาระยองบางละมุงหรือว่าเลยไปไปศรีราชาอะไรก็ได้แล้วอยากจะมาบริจาคมีติดต่อตุนเข้ามามากว่าอยากจะบริจาคที่ไหนมาที่นี่ได้นะครับอันนี้คือสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานนาเกลือแล้วก็จะมีวัดชัยเป็นเป็นสาขารองนะครับแล้วก็เมืองเมืองพัทยาศาลาเมืองพัทยาใช่ไหมครับพี่เป็นส่วนที่สามอ่าอันนี้ก็เป็นแบบช่องทางหนึ่งนะครับในการทำให้ทุกท่านสามารถมาบริจาคได้นะครับประมาณนี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมพร้อมเหนื่อยเพื่อชาวไทยครับบอกเลยถึงไหนถึงกันครับใครเจอตูนนะแล้วแบบว่าสมมติตูนมา standby ที่เนี่ยเจอแล้วอยากกอดก็กอดได้เลยนะครับผมของทุกอย่างที่เราบริจาคมานะครับแบบแยกๆมานะเจ้าหน้าที่เขาจะดึงออกมาแล้วก็มาแพ็ครวมให้มันกลายเป็นเซตแบบนี้นะเนี่ยครับดูปริมาณ เยอะมากครับได้ปุ๊บเยอะปุ๊บล้นปั๊บ แล้วก็จะมีรถขนไปทันทีนะครับผมเรียกว่าเมื่อได้แล้วเต็มจำนวนแล้วจะขนไปช่วยเหลือพี่น้องทันทีครับผม เนี่ยครับผมก็เป็นช่วงที่ ชาวบ้านครับ ขนทยอยเอาของมาบริจาคนะครับผมเนี่ยจะเต็มคันรถแบบนี้ตลอดเลยครับผม ขอบคุณนะพี่นะโมทนาสาธุนะครับผมอย่าลืมมาบริจาคกันเยอะๆนะครับผมไทยช่วยไทยคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับผม